มาดูเพลงนี้ครับ intro แนวทางการเล่นแท่งสไลด์ ชุดแรกเราต้องทำช่องให้ได้ก่อนนะครับก่อนที่จะไปเล่นลงเล่นแท่งสไลด์ทำช่องให้ได้ก่อน สาย2ช่องที่15 17 19กลับมาช่องที่15 14สาย3ช่องที่14อีกซ้ำหนึ่งครั้งสไลด์ไปถึงช่องที่17จากนั้นสไลด์มาสาย2ช่องที่17สาย3 4สไลด์มา16ชุดที่มาครับชุดที่2เริ่มใหม่15 17 19 15 14สาย3ช่องที่14อีกซ้ำหนึ่งครั้งสไลด์มาถึงช่องที่17มาสาย2ช่องที่17 15สไลด์ไปถึงช่องที่19พอเราจำช่องตรงนี้ได้แล้วก็ เอาแท่งสไลด์มาลงครับ เพราะแท่งสไลด์เราต้องมีการนำร่องจะสไลด์ล่วงหน้ามาก่อนก่อนจะถึงมาลงมาช่องที่15 7 9 15 4สาย3ช่องที่4 7สาย2ที่17สาย3ช่องที่14 6เริ่มใหม่ชุดที่2 7 9 15 14สาย3ช่องที่14อีกซ้ำหนึ่งครั้งสไลด์มา17สาย2ที่17 5ยินเสียงสไลด์ไปถึงที่19ประมาณนี้ครับ มาดูโซโล่ชุดต่อมาครับเริ่มต้นด้วยสาย4ช่องที่7 9 7ขึ้นมาสาย5ช่องที่7สาย4ช่องที่4 5นั้นขึ้นมาสาย5ช่องที่5 7ดีซ้ำหนึ่งครั้งสไลด์มา9ชุดต่อมาสาย4เหมือนชุดแรกครับสาย4ช่องที่7 9 7 มาช่องที่9สาย3ช่องที่6 7 6 7 9จากนั้นดีดซับหนึ่งครั้ง9สไลด์มา11ดีด2ครั้ง